คุณผู้ชมคะช่วงนี้โซเชียลเขาบอกเลยว่าหันไปทางไหนมีแต่สีชมพูไม่ใช่คนมีความรักนะคะบาร์บี้กระแสบาร์บี้ไม่มีจางเลยอะช่วงนี้แต่รับรองเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นบาร์บี้เวอร์ชั่นนี้
จ้า ทำไม อ๋อ
คุณจะลืมทุกเวอร์ชั่นที่ผ่านมา ไม่เชื่อไปชมกันในช่วงเจาะแจ๊ะริมจอ
เจาะแจ๊ะริม
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ไฮบาร์บี้ไฮเคนว้ายตายแล้วค่ะ นี่มันบาบงบาร์บี้เวอร์ชันไหนกันล่ะคะเนี่ยถึงได้รวมเอาตัวมัมตัวแม่แล้วก็ตัวลูกสาวมาในคราวเดียวกัน ดูดูทั้งคลิปนี้ ทั้งเจเจพัชชา ทั้งตัวจี๊ดแก่นซ้ายใหญ่ปิงปอง รวมไปถึงน้องเล็กอย่างแอลลี่ งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะได้ใจเคน คงต้องวัดกันที่เน้นๆตรงลีลา เป็นเอ็นดูเขานะคะ นี่มันบาร์บี้เวอร์ชันโอมจงรวยชัดๆยายลูกสาว สเต็ปก็พอจะสู้พี่ๆ แต่นาทีนี้พี่ว่าแอลลี่หนีออกมาค่ะลูกหนีมา
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ